สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-30 กันยายนของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลคุณรู้สึกไม่เอาแล้วไอ้ความสัมพันธ์ที่มันลวงหลอกความสัมพันธ์ที่โกหกแบบนี้พอคุณเจอความจริงเจออะไรหลายๆอย่างคุณก็เลยค่อนข้างปลีกตัวออกมา แล้วก็ไม่ค่อยอยากกลับไปยุ่งวุ่นวายเขาคนนี้อีกเลยนะครับนะ พอคุณปลีกตัวไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายเขาเนี่ยเขาเองก็มีความเสียดายมีความสำนึกผิดเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า ทำอะไรดีมันเหมือนจะสายไปเนาะในอดีตที่ผ่านมา และช่วงปัจจุบันหลัก15 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ15 กันยายนเนี่ยชาวราศีตุลช่วงนี้มีความสุขเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ ซึ่งเขาเองก็เหมือนกันเขาเองก็ทำตัวมีความสุขไปสนใจเรื่องอื่นด้วยเหมือนกันแต่ในใจจริงๆลึกๆอ่ะเรามองว่าเขาเองก็ยังไม่ค่อยลืมคุณเท่าไหร่ยังมีเรื่องคุณติดหน่วงอยู่ในใจแต่เพียงแต่ว่าพอคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาอ่ะเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องเดินหน้าต่อไปด้วยเหมือนกันแต่หลายๆครั้งหลายๆคราเนี่ยก็ยังตามดูข่าวคราวคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงคุณสบายดีไหมคุณ คบหาด้วยใจใครอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกัน คุณเองก็ค่อนข้างเบื่อที่เขามาวุ่นวาย เวินเวอร์คุณเนี่ยเพราะคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากข้องเกี่ยวแล้วเพราะเขามาข้องเกี่ยวทีไรก็นำปัญหามาให้คุณทุกทีเลยเขาเองก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรถ้าจะกลับมาเป็นรักระยะยาวแบบนี้มันไม่ไหวนะจ๊ะฉันเองสู้ไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือสนใจเรื่องคนอื่นดีกว่าไหมนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแหละแล้วก็รู้ดีว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำผิดพลาดต่อคุณมาแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็มองว่าคุณเองก็มีส่วนผิดด้วยเหมือนกันเพราะคุณเองก็ไม่ยอมเปิดใจให้เขากลับไป ทำดีต่อคุณอ่ะกลับไปแล้วเหมือนชดใช้ความผิดให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามองว่าถ้าเกิดคุณยอมตั้งแต่แรกเนี่ยป่านนี้มันก็ดีแล้วนะครับช่วงนี้เขาเลยมองว่านี่เมื่อคุณไม่สนใจเขาเองก็จะไม่สนใจคุณด้วยเหมือนกัน นะครับเอาล่ะที่มาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 16 ถึง 23 กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้ชาวตุลเป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 23 กันยายนช่วงนี้ชาวตุลก็มีความสุขดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่คุณรู้สึกไปได้ดีเขาเองก็เหมือนกันเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเองก็มีเรื่องสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องใหม่ๆเรื่องคนอื่นๆที่คุณเขากำลังคบหาดูใจอยู่เขาก็มีความสุขด้วยมีความสุขความ happy ด้วยเหมือนกันในช่วงนี้แต่เพียงแต่ว่าเขาเองจะตามดูข่าวคราวคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณมีความสุขหรอฉันก็มีความสุขด้วยเหมือนกันนะไม่ต้องเป็นต้องมีเธอเลยไม่ต้องจำเป็นต้องมีคุณเลยเขามีความสุขเหมือนกันไม่ต่างจากคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกันเขาเป็นการประชดประชันอย่างเกิดขึ้นอย่างหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าคุณเองจริงๆคุณไม่ได้ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่คุณไปสนใจเรื่องอื่นซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ 24 ถึง 30 กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 24 ถึง 30 กันยายนช่วงนี้เขาเองจะค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องเข้ามาเพราะเขาเองจะกลับมากลับกลายเพราะว่าช่วงนี้จะกลับกลายมาคิดถึงคุณซะอย่างนั้นแต่คุณเองกลับมีความสบายใจไม่ได้สนใจไม่ได้มีเดือดร้อนเรื่องของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับนะเขาเองอ่ะ การที่เขากลับมาสนใจหรือกลับมาคิดถึงคุณเยอะๆเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้มากดไลค์กดแชร์ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยมันเป็นความรู้สึกในใจเกิดขึ้นเฉยๆในช่วงนี้แล้วก็รู้สึกได้จะตามดูข่าวคราวคุณอยู่ห่างๆและอีกใจนึงอ่ะเขาก็บอกตัวเองด้วยเหมือนกันว่าอย่าไปสนใจคุณเลยตัดใจซะเถอะนะยังไงมันก็เป็นกับมันยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะคุณตัดสินใจไปแล้วที่จะไม่ยุ่งกับเขาอ่ะฉะนั้นต่อให้ไปคิดถึงยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นเขาพยายามจะตัดใจจากคุณอยู่นะครับนะแต่เพียงแต่ว่ายิ่งเขาคิดยิ่งอยากตัดใจก็กลับมาคิดถึงเรื่องคุณเรื่องราวของคุณอ่ะกลับเข้าไปในหัวในใจเขาเรื่อยๆเลยในช่วงนี้แต่ช่วงนี้คุณกลับเองมีเรื่องต้องคิดเรื่องต้องทำเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆซะมากกว่าที่คุณไปโฟกัสอยู่ นะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลไว้แค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า